จุดนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้วางกำลังไว้หมดแล้ว ติวหนาวตาย
แม่งกองไฟ
มากเลยนะ ไหนอะ
นี่ตามผมมา เรามี skill นี้อยู่ stealth ไม่ได้ยินหรอก
ไว้ที่ยาม คานเป็นหนอนงี้คงตาบอดนะ
โอ้
โหดูบ้านเราดิ
กันสองคน
เฮ้ยไม่เห็นหรอก
มันหนาวไปทำไงอะ
เฮ้ยมองไม่เห็นมันมีเรามีข้าวโพดด้วยหรอข้าวโพดแอบอยู่
สรุปผิดบ้าน
เฮียลำบากที่ผ่านต้องขีดไปดึกทีไอ้สัสอนาถาน
ผมว่าไม่น่าใช่แล้วมันนานเกินไปว่ะ
มีมอเตอร์ไซค์มา
เฮ้ยเฮ้ยเติ้ล
ตาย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 เสื้อของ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 
สวยสวยสวยไปไปไป
หมุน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  ถ้าใส่ไฟมันจะ
เปิดประตูเข้าได้นะเพราะมันยังไม่ตีห้า
เชื่อผม
ไปบังเกอร์ไหนไปบังเกอร์ไหน
ตีบน warp อีกแล้วตีบน warp อีกแล้ว
ผมว่ามัน warp ออกว่ะ
ไม่มีใครอยู่สรุปดูทรงแล้ว
เออ
warp นี้หมดแล้ว
มาดัก safe zone ดีกว่า
แล้วมีคนขี่มอเตอร์ไซค์
มีกองมีกอง
มีกองมีกองอ๋อมันคัดของออกแล้ว
มันแท็กซี่ warp ไป C2 C2
โอ้โห หมุนไม่ได้
ผมไปดักหน้าบ้านมันดีกว่าคุณบัสไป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 
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวผมแฮก
D1 8 D1 8
D1 8โอเค
นัดระวังนะ
เฮ้ย
พี่กำลังออกไปช่วย
เดินมาผมมีรถผมมีรถผมมีรถ
นอก safe T2 เยอะนะผมบอกเลยนะ3ตัว ด้านในอีกอื้อเลย
มาเดินมา
เนี่ยมาใส่สองคัน
หนาวว่ะดิจะตายแล้วเนี่ย
สั่งของดิจ้า
มันสั่งมอไซค์แล้วมันขับไปแล้วมอไซค์2คัน
เอางี้ดีกว่าเราขับจาก safe zone ดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วเธอ
อ๋อ คุณบัส
กระเป๋าตู้เลยกระเป๋าตู้
อะไร
อ๋อเส้นขาวเส้นขาวเส้นขาวD1 D1 5เส้นขาวไปดักเลย
มอไซค์2คันมอไซค์2คันแค่3คน
ไม่กลับบ้านมาดีกว่าว่าบ้านมันชดได้ชัวร์
บ้านมันดีกว่าง่ายดี
โอเคผมตามมัวนะคุณบัส
โอ้ยผมกำลังจะตามคุณไปแหละคุณเติ้ล
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ เฮ้ยมันขับรถช้าจังวะ มอเตอร์ไซค์ต้องเร็วกว่านี้ดิ
สั่ง
เฮ้ยมีบ้านอีกหลังว่าน้ำห้า
ตู้เย็นทีหนึ่งว่ะ
ไม่ใช่ของบ้านน้ำห้า
ไม่ใช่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 พี่
มันมีที่บุญมันมีที่บุญอะ warp ไง ใช่ไหมล่ะแล้วมันก็หายไปอ่ะ ผมมีแผนว่ะมันมีกองไฟอยู่ซ้ายมือที่ผมยิงมันตาย ถ้าเราไปจุดแล้วนอนตรงนั้นนะ
ผู้หญิงเนี่ย ธรรมดามันจะได้เปรียบ
ไปดีสีเพื่ออะไรเราเฝ้าบ้านมันจบแล้ว ทนหนาวหน่อย
สรุปคือแม่งที่อื่น
<laughs> แต่ไม่แต่เราสันนิษฐานไงก็เห็นที่บุญกด warp ไง
จุดนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้วางกำลังไว้หมดแล้ว
คือหน่วยซิลไอ้เหี้ย
ซิลหนาวตาย
กูจะไปจุดไฟแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไม่งั้นตายสลบตายแน่นอนอ่ะ ไม่ได้ฆ่าคนหรอกเนี่ย
ซื้อเกาะดิเติ้ล
โอ้หมดทุกอย่างแล้วน้องเอ้ย
เกาะไม่ช่วยต้องมีเตอร์ฮูด
ใช่ผมกันหนาวอ่ะ
เดี๋ยว
ผมให้น่ารักไปแล้วอ่ะน่ารักสบายเลยใช่ไหม
แม่งกองไฟอยู่นั่น
ไม่
ไฟอยู่นั่นกองไฟ
เลือดละ80แล้วนะ
ไหนอะ
นี่ตามผมมา
เอาเข็มเอาไปตามเอาเข็มติดตัว
เรามี skill นี้อยู่ stealth ไม่ได้ยินหรอก
โอ้ยที่ยานคานเป็นหนอนนี่คงตาบอดนะ
โอ้
โอ้โหดูบ้านเราดิ
ทำอะไรกันสองคน
เฮ้ยไม่เห็นหรอก
มันหนาวไม่ทำไงอ่ะคนอยู่ไกลๆก็ทำกองไฟได้คนอยู่ใกล้ๆมันทำไม่ได้ไง
ไม่ผมไม่อยู่เฉยผมวิ่งอย่างเดียวเลย วิ่งอย่างเดียวเลย
โอ้โหมาเต็ม ทำไม่ใช่บ้านมันนี่เฮียเลยนะ
นี่อ่ะบ้านเราอ่ะ
ดังนั้นหีคิวใช่ไหม
กูคนเติ้ลทำอะไรวะเนี่ย
มันจะรู้ไหมว่าล้อมขนาดเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยมองไม่เห็นมันมีเรามีข้าวโพดด้วยเหรอมันข้าวโพดแอบอยู่
แต่มันขับรถช้าจังวะไปดูน้ำห้าคนหนึ่งก็ได้นะ
เฮ้ยเจอเสื้อเสื้อในกูใส่ก่อนกูเจออะไรกูใส่ก่อน
อย่าจุดนะ
มันต้องจุดเธอ
ถ้าจุดมันรู้นะ
ถ้าจุดเราก็ตายอ่ะตายมันก็รู้อยู่ดีถ้าเราตายเฮ้ยไม่ให้ผมจะทำไฟแช็กทำไม่ได้วะ
ถ้าจุดนี้เรียบร้อยเลย
เราย้ายกองไฟได้ไหมวะ
ไม่ได้เลย
โอ้ย
เฮ้ยมันกดดีคุยกันวะเหลือ2แผ่นเหลือ2แผ่น
เฮ้ยเจอสองแผ่นด้วย
สรุปผิดบ้าน
เฮียลำบากที่หาต้องขีดไปเด็กทีไอ้สัสจุดเลย
เฮ้ยยอมไม่เป็นไรมันไม่ตายหรอก
สั่งเกมเพิ่มแล้วงั้นคุณบ้านเรา
เราต้องขีดกันอยู่สองคนเฮ้ยมันหายแล้วไม่หนาวแล้วคุณเติ้ลโอ้เรียบร้อยมาโอ้มาเดิมแล้ว
มันขับนานขนาดนั้นเลย
โอ้ไม่น่าจะใช่แล้วมั้งขับนานเกิน
มอเตอร์ไซค์เราจะเติม
รถพัง
ดูดิเดี๋ยวเราก็เท่ซะด้วยอนาถาน
ไม่ใช่ไม่ขับวนไปบังเกอร์หรอ
ไม่รู้ดิผมว่าไม่น่าใช่แล้วว่ะมันนานเกินไปว่ะ
อีกประมาณสักกี่นาทีสักประมาณสัก5 ทุ่ม5 ทุ่ม5 ทุ่มค่อยกลับ เติ้ลกดตะบีดิละไม้สองแผ่นละไม้สองแผ่น
แท็กด้วยผมเรื่องวะ
ขอไปเช็คหน่อยครับ
จุดเลยเปิดจุดคุณเติ้ลลุย
น่าจะไม่มีใครมาแล้วแหละ
ให้อยู่ข้าวโพดอ่ะ มีมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์มา
เฮ้ยเฮ้ยเติ้ล
โอ้ยกูเกือบเฮ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน
กำลังเข้าบ้านแล้วกำลังเข้าบ้านไปแล้ว
ดัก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 
เฮ้ยกูเติ้ล
ไม่ถ้ามันเปิดมันเข้าไปเลยนะ
ว้าว
ไม่เปิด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 
เอ้าเฮ้ยเราดักบ้านเราดักบ้านเราดักบ้าน ตาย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 ซื้อของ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 
สวยสวยสวยไปไปไป
แก๊ง safe zone
ซื้อของซื้อของดิซื้อของดิซื้อของดิ
งั้นเปิดเปิด
แก๊ง safe zone
มีปะมีอะไรปะ
safe zone ว่าไง
โดนเลทแล้ว
ของมีอะไรปะ
ดีนะผมดักอยู่
ไอ้ของมันมีอะไรไหมของมันอ่ะ
สองคันนะ
ถ้ามี RPG เอากลับเลย
มีบัตรทองไม่มีเลย
เอา โอ้โหเหี้ย
RPG ยิงเลย
ริมน้ำมีคนเหรอใครโดดร่มใครโดดร่มมีคนโดดร่มไหมตอนนี้
มันสร้างเตียงพี่บาสสร้างเตียงสร้างเตียง
ผม
นี่นี่นี่พี่ตรงชื่อผมตรงชื่อผมมันจะเกิดเตียง
เอาดิเอาดิ
โอ้ยเข้าใกล้บ้านมาแล้วนะตายนะ
ผมวิ่งหาปืนผมก่อน
มันยิงยัดไอ้ทีมอุ่นลงวะเมื่อกี้
กับกล้วยโดนบอกกับกล้วย
ผมโดนช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมบ้าเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ หลบไว้หลบไว้หลบไว้หลบเหลี่ยมไว้ผมช้าแน่
ขอเกมแป๊บนึง
ไอ้นี่จะ
เฮ้ย
วางเตียงก่อนพี่
เอ้า
หายเลยเมื่อกี้
ผมตายแล้วคุณเกมสั่งปืนดีๆก่อนเนี่ย
มันแวบแวบมันแวบแวบป่ะ
มันเจ็บมันเจ็บพี่มันเจ็บ
เจอไหมคุณเกม
ไอ้หนึ่งนะพี่
ตัวที่ยิงผม
มีว่าพี่บาส
เฮ้ยพี่โดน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 
ไอ้หลงเหลงไม่
มี
เฮ้ยมันรอดมาได้ไงอ่ะเอ้า
ผมสั่งอยู่ปืนอยู่แป๊บ
เอ้า
ตาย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 ตัวกิลลี่หน้าพี่อ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอายังไงเนี่ย ที่เดียวกันปะเนี่ย
รีบข่าวบนหินมาไอเน็ต
ตายป่ะพี่บาส
ตายตายบุญทุ่มตาย
เอ้ากูยิงศพอต้าเอาอยู่
มันตายไหมสรุปเนี่ย
ตายตายมันตาย
มันมีกิลลี่ขาวอีกตัวนึงอ่ะ
ตายแล้วกิลลี่ขาวผมยิงไปแล้ว
อีกมีอีกมีอีก พี่เห็นพี่เห็นอยู่
มันเจ็บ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 
ตายตายตายบุญถาวร
โอ้โหที่อยู่ในพุ่ม
ตายบุญชูบุญชูบุญชู
ตรงหินนี่ใช่ไหม
เออเจอศพกูด้วยไอ้เหี้ย
ปืนไหมมีปืนไหมเฮ้ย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 ไอเด็ก
กระโดดหยองเลยไอ้เน็ตยังไม่รู้เลยอยู่ไหน
มันเห็นตายยังแพทริก
นี่มีปืนไหมพี่นะ
มีแต่มันมี14นัดอะดิพี่บาส
โอ้ยำหมามาก
เติ้ลฆ่าแล้วมั้ง
นี่ตรงนี้ผมฆ่าไปแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งนะทางทิศ W บ้านนะ
เติมว่ะพวกเติมว่ะ
แต่เทียบอ่ะ
มีถุงบาเลตด้วยเก็บของกูมาด้วย เก็บยาปืนพก
โอ้ย
กำลังไปช่วยคุณบัสแข็งใจไว้
ตายว่ะ
โอ้ยเยอะ skill โอ้ยกระสุนหมด
เก็บปืนผมนี่บนหินนะ
ระยำละระยำละโอ้
เข้า
มาดามชาร์จไว้อีกตัวนึง
โอ้ยตรงหัวผม
สองตัวสองตัวสองตัว
พุ่มตายพุ่มตาย
ยิง
เกิดอย่างนี้ต้องเกิดอย่างนี้หัวบ้านมัน
ตายสามตายสามตายสาม
ใครนอนอยู่ตรงหินน่ะ
โอ้เก็บปืนไปเยอะเลย
พี่
เอาปืนทำกองเอากอง
เฮ้ยกำลังจะสั่งเข็มเลยโอ้โหโดนยิงแล้ว
อะไรตัวอะไรกัน
โดนจากที่ดียิงอ่ะไกลๆอ่ะ
ออกมาทางทิศ W แล้วไอ้
ไหนวะเนี่ย
พวกกระสุนม่วงหมดหน้าผมเลย
เอามันยิงเสร็จ
เนี่ยวิ่งไปทางคุณเติ้ลแล้ว W หลังคุณเติ้ลหลัง
ไปคุณเติ้ลออกไปทางกันเตรียมนี่
ผีน่ะผีผมเห็นแต่ผีเนี่ย
กับกล้วยมีปืนเหลือไหม
วางแล้ววางแล้วเข็ม
ผี
ข้างหลังนู่นข้างหลังนู่นข้างหลังนู่นข้างหลัง
ตายตายตัวหลังตาย
คุณเติ้ลคุณเติ้ลหน้าผมหน้าผมมีหน้าผมมีเติ้ลหน้าผมมี
ช่วยกดขาไปตีที
ขวาขวา
ผีเหี้ยโอ้โหผีตกตายโอ้
มาอยู่หน้าอยู่ข้างมันเลย
เอาโอ้ปืนมึงเนี่ยละคุณกูปะเนี่ยเฮ้ยปืนที่ไหนโหลมาแล้ว
โอ้ยโดดลงเต็มเลยเว้ย
ข้างหน้ากูเต็มเลยเนี่ย
ใครโดดลงตรงปั๊มอ่ะ
โอ้วิ่งมันยิงไม่เข้าวะ
ผมน่าจะอยู่ตรงพิจิกอ่ะเอา
เฮ้ย
น่ารัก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 
บอลเลตยิงจากไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่จากบ้านนะน่าจะระยะไกลอ่ะ
ต้องเห็นตายแล้วเปล่า
ไปไงเงี้ย
มุมแม่งเอาจัดแหละเก่า
มุมมันเอาจริง
เก็บปืน
โอ้ยโอ้ย ไม่น่า
โอ้ไม่ตายด้วยเฮียใส่กอใหญ่
ตายตาย
ตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
ตายแล้ว
ขอชุดน่ารักก็ได้ เอากินรีบไปเลย
แบ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง กันหนาว
เยอะ อะไรวะ
โอ้โห กระสุนไม่มีเลยเฮีย
ตรงผม
เกมก่อนโอ้
ไปหลังยิงหลังยิง
เออเกมแถวนั้นแหละเกมยืนแถวนั้นแหละ ครบได้อยู่มั้งระวังนะระวังทางบ้านยิง
ก็เลยจากบ้านเด้อ
ดันมันไม่มาดันแล้วเหรอ
ดันมาดันมาสองตัว
เอาดิ เฮ้ยไปติดวาวาไว้วาวา หรือว่าผมติดยิงมันดิ
หลังกำแพงเดี๋ยว
เห็นแล้วซ้ายเลย
เก็บวันครับ
ซ้ายนะ เพ
ตายสามตายสาม
เฮ้ยเอา ร้อย
ว้าตาย เกือบตายสี่สัตว์ไอ้ยิงไม่โดน
โอ้ชุดทางตายยังชุดทางเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบาเลตอ๋อคุณเติ้ลเหรอ
ไม่ใช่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 ผมหาอยู่ เจอแล้ว
บ้านพี่
แต่คุณเติ้ลเลย
ระหว่างเราอะ เจอปะ
ไม่ตายว่ะ ตายตายตาย
กำแพงอีกตัวนึง
แม่งใส่ก่อใหญ่โคตรถึกเลย โอ้โห
โอ้ยเราเอาปืนกลับไปเนี่ยมันเอาปืนเอามาเยอะมาก
หาดิหาหน่วยคอมมานโดมาดิ
ตัวมาตอนเพื่อนไปแล้ว
เรียกหน่วยคอมมานโดมาเร็ว
คอมมานโดครับ
ใครก็ได้เร็วกระเป๋า2-3 ใบกันหมดแล้วเนี่ย
ตายสองตายสองในบ้าน
ใส่กิรี่ทุกคนเลยอ่ะนอนเนียนมาก
ด้วย
เฮ้ยในถ้ำนี้มันมุดได้เหรอ
เป็นถ้ำครับครับชุดผี
อะไรจริง ปืนกระสุนจะหมดแล้วอ่ะพี่
พี่ว่ามันจะมีของปะวะ
ว่าไงน่ารักน่ารักจะเอาอะไรน่ารักตรงนี้มีทุกอย่างน่ารักนะ
เป็นด้วย
พี่ดูให้หน่อยดิทีมกำแพงมาปะ
เฮ้ย เสียงใครตายวะ
โดนไปเลยโอ้โหมันยิงก่อนเรา
กูแอบหลังบ้านแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นดิพ่อหนุ่มใจเย็นดิ
ไอ้ดำไอ้ดำกูดีโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยตายไหมเนี่ย
ดันออกมาสองตัวเลยพี่บาส
เนี่ยอยู่หน้าผม ตายยังคุณเติ้ล
ตาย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 พี่
มีเข็มป่ะนะคุณเพชรอีก
ตัวละ
ตายสาม
มีเข็ม
สวยสวย
เกิดแล้วเหรอ เกิดยังเกิดยัง
เกิดแล้วผมเกิดแล้วเนี่ยผมอยู่ข้าง
พี่เอา F2 ไอ้นั่นเหรอพี่เอิร์ธ
เออเคาะแล้วกัน
นานหน่อยอ่ะผมบอกเลยปืนไม่เฮี้ยจัด
เด้งจริงขนาดนอนนั่นน่ะ
ไม่จริงอย่าเล่นปืน
วิ่งออกทิศเหนืออีกแล้วพี่บาส
โอ้ย เรื่องเนาะ
ไอหัวหลุดวะ
ทิศเหนือทิศเหนือตัวนึงยิงให้ผมหน่อย
ดังบึ้มเลย
จะชิดผมละ พี่หาเหรียญแป๊บนึง
ผมหมดเฮียเอ้ย
ลงบนบ้านพี่บาส ลงบนบ้าน
กระสุนหมดทุกกระบอกเลยสัตว์
เอาแล้วพี่ลมเหรอ
โอ้โหเมื่อกี้โผล่มาสามลูกอะ จุดรู้มันกูจะยิงมัน